กดถ่ายแล้ว อยู่กับ map อะไรเนี่ย ได้อ่านมาไหมนะ map อะไรเนี่ย
The Evil Teacher จำได้แค่นั้นแหละ
ไม่มี escape เหรอ
Escapes the Evil Teacher
เพิ่งมันเพิ่ง
ไหนไหนลอง
Okay.
มาเมื่อกี้อะไรนะเนี่ย5 นาทีที่แล้ว
<laughs> ลองกระแดะลิ้นเรียกดู
อืม
Escapes the Evil Teacher
อะไรเนี่ย teacher บอกอะไรเนี่ย
อ่ะ
อันนี้นี่แบบ ตอนถ่ายกับเบต้านี่ถ่ายใน map โรงเรียนนรกรอบนี้มาคุณครูปีศาจ <laughs> อาจารย์ปีศาจ หืม
The อะไร Today lesson was
อ๋อ เขาบอกนี้บทเรียนวันนี้นะฮะอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเด็กพยายามที่จะหนีอะไรประมาณนั้น
เอาเว้ย
อือหือโคตรโหดไปดิใครจะไปกลัว
ไอ้ เชื่อถือไม้หน้าสามรอแล้ว
อื้อหือโอ้โหหน้านี้ก็มี อะไรเนี่ยเย็ดเคมี cutscene ด้วย
เจ๊ อะไรเนี่ย เจ็ดเคอะไรเนี่ย You think you can อะไรนะ
อะไรอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
My school
อ๋อมันบอกว่า เธอไม่สามารถหนีฉันได้หรอก <laughs> ฮ่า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 อะไรแบบนั้น
โอ้ยเดี๋ยวหนีให้ดู
อือหือไปไปไปแล้วเสียงเพลงมาจากไหนวะเนี่ย
Let's go
มีเพลงประกอบด้วยเว้ยเฮ้ย
เจ็ดเค
อืมอือหือคนคนสร้างคนเดียวกันมาว่าทำไมรู้สึก map มันดีขึ้นยังไงไม่รู้เนี่ย
ดีขึ้นกว่าเก่าอ่ะ
เออ map ที่แล้วนี่มันยังธรรมดากว่านี้อยู่
Let's go
ทำไม เดี๋ยวเสียงเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ปิดก่อน
ไอ้เพลงมันจะตายเปิดไปเลย
โอ้
No
ลิขสิทธิ์มานี่เงิบเลยนะ
เอ้ยไอ้นี่ตอนทางเข้าดีกว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ
มันชวนเราหนีไงตอนแรกอะ
Let's go
อันนี้มันบอกเลยนะอ๋อให้ผ่านไปทางนี้ไปเลย ไหนอันนี้อะไร เนี่ย
Let's see you get อะไรอะ
โอ้เขาปล่อยอะไรวะถังคล้ายๆถังพิษอะ
กำลังกำลัง
ในเนี้ย
กำลังจะภาพลักตี
เอออาจารย์บอกเลยนะ โชคดีขอให้แกผ่านไอ้ห้องน้ำกรดไปให้ได้ล่ะโอ้โห
เจ๊ โอ้ยสบายสบายโอ้ยโอ้ยเกือบตก
โคตรดูถูก เอ้ยอย่าตายเลยพูดอย่างนี้แล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นโอ้ยสบายสบาย
พูดดีแล้วอือหืออือหือเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวขวางไอ้นี่ขวางทำไมเนี่ยอ้าว
เอ้ยตก
อ้าวตุ๊กแกที่บ้านล็อกอีกอือหือให้บรรยากาศ
อ้าวเฮ้ยตกแล้วไงต่อเออเริ่มใหม่
เริ่มใหม่ไงเฮ้ย
เจสมันเริ่มสกไกลเลย
เฮ้ย
ไอ้ยตุ๊กแกก็มา
ได้ยินเสียงตุ๊กแกได้ยินเสียงตุ๊กแกไหม
ได้ยินได้ยิน
อยู่บ้านเนี่ย
ตุ๊กแกก็มา
เฮ้ยไม่ต้องห่วงมันร้องไม่เกิน7 ครั้งนั่นเห็นไหมเงียบไปละ
Okay.
โอ้ยตุ๊กแกโอ้โหอยู่บ้านนับจนนับเสียงตุ๊กแกได้
<laughs> เจอบ่อยเจอบ่อย มาแล้วมาแล้วอันนี้อะไรเนี่ย
นี่อะไรนะ
อ๋อเส้นทางยังอยู่อีกไกลอะไรวะนั้น
Do this
ไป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  save save ไอ้ตรงนี้คือที่ save เนี่ยเนี่ยที่บนพื้นน่ะ ต้องเหยียบ
อ้าวไอ้วงแหวน
โอ้โห เลเซอร์อะไรใหญ่นักหนาวะ
เออ
โอ้โห
เออ
นั่นไงตายทันทีเฮ้ยเราไปก่อนแล้ว
โดดไม่รอดวะ
เราไปก่อนแล้วอันน่ะเอ้ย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 
เอ๊ะ
โอ้โห
ข้างนอกมีตึกด้วยยึดเท่
ยิ่งกว่าเดิมอีกถ้าเดินตรงไอ้ปากกาได้ปะเนี่ยเอาปากกาก็ไม่ได้
ตายตายตาย
เหลือแต่ซาก
เออ
ได้ไหมนะได้ไหมนะเอ้าเฮ้ยทำไมมันไกลยังวะ
เออ
เอ้า เฮ้ยมาตรงไอ้ กระดาษใหม่อะ
อยู่ไหนอะ
ตรงกระดาษอะมาตรงกระดาษใหม่เลยอะ โอ้โหโคตรไกล ต้อง
เออ
โอ้โหต้องมาตรงน้ำกรดใหม่อะ
ตั้งแต่นู่นเลยล่ะ
เออ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหเลเซอร์อะไรวะน่ะ ข้างหน้าน่ะ
ดูดูอะไรเนี่ยมาดูดู
โอ้โห เลเซอร์อะไรวะน่ะ
เจ็ด
ดูระยะไกลแล้วแบบ
เค
จะไหวปะเนี่ย
วิ่ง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 
ต้องตาม step ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหสวยแล้ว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 ไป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 โอ้โหเร็วขึ้นมันเร็วขึ้น
ดับสเต็ปดับสเต็ป
เฮ้ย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 
เฮ้ยผ่านไม่ได้วิ่งลงมาเออ
เฮ้ยมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้วตามมาแล้ว
ว่า
เอเค
เฮ้ยมันพูดอะไรวะเนี่ย
เขาบอกให้ผ่านไปทางยิม
รัก
มันบอกให้ผ่านไปทางยิม
เราขึ้นบอกโชคดีด้วยอะไรนะ
เอ้าอะไรเนี่ย แกผ่าน แกคิดว่าจะผ่านอะไรวะเลเซอร์ที่เป็นไปไม่ได้เหรออะไรนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกฉันอะไรวะถ้าอ่านไม่ทัน
ครูเลยว่าจะฆ่านักเรียน
โคตรโหดเลยไหม โอ้โห ดูดิ
จะผ่านยังไงเออผ่านทางนี้ก็ได้
อ้อมอ้อม
<laughs> ไอ้ติด
<laughs> ว่าแล้วมันคงไม่ให้ผ่านเลยไม่ให้เราผ่านดีๆหรอก จับเราไม่ได้หรอกอาจารย์
ไอ้เหี้ย
แน่แค่นี้แค่นี้หมูหมู
เราเด็กหนีเรียนบ่อย
เออเราโดดบ่อยครับโดดบ่อยไม่ต้องห่วงวิเซฟสามัน
โอ้ยตก
อ้าว อะไรวะเนี่ย มันบอกเราจะเล่นอะไรกันวะเนี่ยฟุตบอลเหรอ นั่นไงฟุตบอลจริงๆด้วย
บาสเกตบอล
<laughs> ไปไปเราได้เวลาเล่นฟุตบอลแล้ว
มีวิ่งดัมเบลยกน้ำหนักเลยเว้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้ฟุตบอลยักษ์เย็ดเข้
เดี๋ยววิ่งวิ่งสายวิ่งสายวิ่งสายวิ่ง
ระวัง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 นั่น
จอ
กลายเป็นซากอยู่ข้างหลัง เพลงมันไหมเนี่ยอยากเปิดเพลงมากเลยเนี่ย
โคตรวันเลยบอกตรงๆอ๋อ
เพลง dubstep ใช่ไหมเนี่ย
เอื้อ
เฮ้ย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 โอ้โห
เยสตอนตายมีเพลงเปลี่ยนด้วย
เหรอ
เออ
ทำไมรู้สึกอยากเปิดวะแต่เปิดแล้ว <laughs> ลิขสิทธิ์ไม่เอา เฮ้ยเฮ้ย
ตอนแรกเพลงมันเนี่ยพอตายเพลงช้าๆเลย
ให้สมไงให้สมกับแบบตามสถานการณ์ อ๋อนี่รู้วิธีแล้ว นี่แหละครับ ไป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  รอก่อน
เอ้ยโอ้
ตาย <laughs> ตายอยู่ข้างหน้า โอ้โห
มันตายลูกสุดท้ายอีกแล้ว
มาแล้วเราผ่านแล้วเราผ่านแล้ว เฮ้ยผ่านแล้วเว้ย
อะไรอะไรเดี๋ยวเราก็ผ่านเดี๋ยวเราก็ผ่าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอรอรอระวังระวัง
รอ รอ รอก่อนรอก่อน
ระวัง ระวังระวังโอ้ยวิ่งวิ่งไม่หยุดเลยเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงนั้นระวังระวังรอก่อน
บอลกลับโอเค
วิ่ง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 โอ้โห
โอ้
สบายครับสบาย
ไม่มีกฎชิปปิ้งเหรอ
<laughs> ชิปวิ่งนี่ก็เกินไป
แบบวิ่งทีเดียวถึงฝั่งนู้นเลยอะ
อะไรวะเนี่ย โอ้ยมายิมอีกแล้วว่ะ
มีล็อกเกอร์ไว้ล็อกเกอร์
เพื่อนเพื่อนอยู่ข้างหน้าเพื่อนบอกอะไรเพื่อนบอกอะไร
อะไรนะ
มีอะไรวะเนี่ย มีนิ้ว อะไรเกี่ยวกับนิ้ววะ
อะไรวะ
เกี่ยวกับล็อกอ๋อ <laughs> ล็อกเกอร์หนึ่งมันจะตกอ่ะ มันจะมีล็อกเกอร์หนึ่งตกอ่ะระวังด้วยเอาแล้วโดดลงทำไมเนี่ย
อ้าว <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังมันจะมีล็อก
แบบ เกียนเดินผ่านเหล็กไม่ได้เหรอ
นั่นไง ไม่ได้ <laughs> เออมันมีไว้ทำไมว่าเหล็กเลยเนาะ
เกียนเดินผ่านเหล็กไม่ได้เหรอ
<laughs> เอานึกว่ามัน
เอื้อ
อันนี้เฮ้ยต้องมีตัวทดสอบมาเร็วมาเร็ว
โอ้อะไรวะ
มาแล้วต้องมีตัวทดสอบ เมื่อกี้เดินตกอันไหน ก็ไปอีกอันหนึ่ง
อันนี้นี่ต้องมาทางนี้
เอ้
แล้วอันนี้ตกตรงกลางอ้า
ย <laughs> ไปแล้วนั่นละไปแล้วอันนี้ <laughs> ได้เว้ย
เฮ้ยอะไรวะ
มาขวามาขวาอันที่สามมาขวา
โอเค
อันที่สามมาขวาสุดเลย
มีเพลงแล้วเว้ย
อันนี้ต้องมีตัวทดสอบ
จำไว้ดิ
<laughs> ไปก่อนเลย เฮ้ยเอา <laughs> ต้องอันเดิมใช่ไหมใช่ปะวะไม่ใช่ไปอันนี้ก็ได้
เอื้อ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
หลอดทดลองด้วยเดี๋ยวดิ
เออโคตรโหดเลยอาจารย์แม่ง
จับไปขว้างหัวอาจารย์ได้ไหม
โคตรโหด อะไรเนี่ยเก็ตเลยอ๋อเมืองแบบเมืองมันบ้าไปแล้วนะฮะนี่คือแบบห้องไซแอนห้องวิทยาศาสตร์
ใส่ แอนแซนแซน
เฮ้ยอือหือ
โอ้ยปลาหรือตัวเหี้ยแล้วเนี่ย
โอ้โห ดูก่อนดูก่อน puzzle นั่นแหละรู้ ใช่เลยนี่นี่นี่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะผ่านมาแล้วยืนเอาอะ
ไอ้อย่าบัง
<laughs> รีบไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตาย
เอื้อ
เร็ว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  มันต้องดูมันอันไหนไปก่อนยังไงอะ รอนี้มา รอนี้มารอนี้มาอ๋อรู้แล้ว รู้แล้วอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อันไหนอะ
รู้แล้วรู้วิธีแล้วมันต้องวิ่งเอา แล้ววิ่งไปรัวๆ <laughs> แล้ววิ่งไปรัวๆเลยอันนั้น
เอาเป็นไรอีกแล้วอ่ะ
โคตรโหด ตายอันที่สอง แล้วพอคนวิ่งมั่วๆทำไมมันได้วะเนี่ย ทำไมคน
เฮ้ยเราไม่ใช้ความคิดเราใช้ความมุทะลุแน่นอน
ไปก็ได้วะอันนี้มาอันนั้นไปสวยละ สวยละ ตามหลังมาติดๆเลยครับตอนนี้
เขาวอดเขาวอดเออชักช้ามากเลยนะเราเนี่ย
ไปได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ตายกูตาย
วิ่งมาเลยตรงๆมาเลยเอออย่าหยุดอย่าหยุด
เฮ้ยไม่ได้ดิ
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งมาเลย
เฮ้ยวิ่งจริงดิ
เออ
เอ้ยผ่านเลย
เอ้ยเกียร์ตูด
ผ่านอยู่ผ่านอยู่ save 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 เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้
อาจารย์ตัวใหญ่ไปวะ
เอ้ยล่วงล่วงล่วง
สไลด์ <laughs> ไปด้วย
เออ
ดีนะไม่โดนน้ำกรดตายนะสไลด์ลงมาเนี่ย
มีล่วงมีล่วง เอ้ยอย่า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 ชนดิเฮ้ย
เฮ้ยไปไหนเนี่ยอ๋อไปตามทาง
นี่ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์ทำอะไรวะนะ
เอ้ยโดดโดดไปไงต่อตัวต่อตัว
มันต้องมาทางนี้นี่มันต้องมาทางนี้ ไปกัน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  อุ้ยแบบนี้ทำดีแล้วเนี่ย
ภาพสวยใช้ได้แล้วแหละ น้อยดีกว่าเธอเหรอวะ
ไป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  รีบไปรีบไปอุ้ยเอา
เอา
บิน
เอา
<laughs> เกือบตาย ชนกันแค่นี้ทำไมบินเลยเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อ๋อให้ระวังระมัดระวังตัวให้ถึงที่สุดนะ เขาบอกว่ามันเจออะไรเราก็ไม่รู้เนี่ย
ครับผมระวังหลังอยู่แล้วครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเออ
โอ้โห
เอ้ยความเร็วเพิ่ม
เอา
เออมีเร่ง
อะไรวะ
speed ให้เร่ง speed ให้
เดี๋ยวเราระวัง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 มันต้องโดดให้ทันด้วยเฮ้ยเฮ้ยเอา <laughs> เฮ้ยผ่าตาย
เอื้อเอื้อมาตายเส้นสุดท้าย
เอ้ยเอ้ยสไลด์อย่าพึ่งดิต้องด่วนต้องด่วนไปไงวะเนี่ย ไปเลยแล้วกันขี้เกียจคิดแล้วตอนนี้ เอาเวลาอ๋อเวลาโดดอ่ะมันจะหยุดเวลาโดดมันจะหยุด โดดค้างอ่ะ เนี่ยเออเนี่ย
อ๋อพี่ slow พี่ slow ห่อห่อห่อ
อ้าว ผ่านไหมนะผ่านไหมนะ
come on come on
อ้าวผ่าน เฉย ผ่านเฉยเฮ้ยเฮ้ยรอกันดิเดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ย
อะไรเนี่ย
อุ้ย
What you exactly
เจอตรงไหนแล้วเนี่ยอ้าวใกล้กลับบ้านแล้วใกล้กลับบ้านแล้ว What you actually
not home
escape my อ๋อ
Yes you are not home
เกไม่ได้กลับบ้านหรอกอะไรวะนั้น
เอื้อ
มันต้องโดดตรงปลายดินสอ
เอ้ยโดด
มันต้องโดดตรงปลายดินสอ
โดด โดดโดดให้ slow ให้
มันต้องโดดตรงปลายดินสอ ปลายดินสอมันจะเล็กกว่า
เหรอ
เนี่ยโดดอยู่เนี่ย อ้าว
โอ้ย
มาตายเพราะยางลบ โอ้โหย เฮ้ย ไปแล้ว
เอื้อ
ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โหย
ไปไปฉิวได้ไงวะน่ะ
โอ้โหยอุ้ยเหยียด โอ้โหยว่าเอ้า ผ่านเฉย เอ้า
เอา
<laughs> ผ่านเฉย อ๋อ นี่ไม่สามารถที่เป็นไปได้เลยนะฮะ อะไรมันบอกอะไรวะเนี่ย
ผ่านเฉยเอ้ามาแล้ว
มันบอกว่าออกไปไม่ได้หรอกอะไรนั้น
อ๋อ this can
เราออกมาตั้งเยอะแล้ว แค่นี้ออกไปไม่ได้ โอ้หมูหมู
แค่นี้สบายสบาย
โอ้โห นี่เล่นอะไรวะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ สมัยเด็กๆเขาเล่นกันบ่อยๆเออเฮ้ย
อะไรหมุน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 ดินสออะเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เอ้ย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 
โอ้โห อุ้ย ยากว่ะ ยาก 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 ยากจริงอะไรจริง
เออ
โอ้โห
เฮ้ยมันมีดินสอหยุดด้วยอะ
เหรอ
เออ
ชิบหายแล้วนั่น
ตะกี้หยุดหรือค้างวะ
เอา อุ้ย นั่น
<laughs>
มันแหลกอะถ้ามันหยุดจริงๆอะ น่าจะแหลก ไปทางที่ถนัดดีกว่า
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ย
ตาย
ไอ้ตา
ตาย เฮ้ย เฮ้ย รอดได้ไงวะ
เออเขาเรียก
โคตรโหด
professional
โคตรโหด โอ้โห
ไอ้
เอ้ย
come on come on
เอ้ย เอ้ย
จะไม่สามารถอยู่ได้แล้วโอ้โห
เอ้ย เอ้ย
เจ๊ต้องมาดูตรงนี้ต้าเร็วๆ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 
ตายตายตายไปรับเพื่อนเดี๋ยวไปรับเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
ไปรับเพื่อน
อย่ามาเฮ้ยมัน save อยู่ดีว่ะมาแล้วมาแล้ว
ไปรับเพื่อนไปรับเพื่อน
มาแล้วตายแล้วเห็นเลยนะ ไม่ตายเว้ย ไปรีบไปรอ
ต้องดูด่านนี้
อือหือ อ๋อ มันอันนี้ละ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
เอื้อ
อ้าว มันเป็นเวลาที่เลวร้ายที่สุดอะไรมันว่าอะไรเราอีกแล้วเนี่ย
เอาให้มาผิดทาง
อ๋อรู้วิธีละรู้ละ อ๋อรีบไปครับโอเคเรียบร้อยแล้วหนึ่งละ หนึ่ง สองตอนนี้ไปเลย
เอื้อ
หนึ่งโอ้ยมันเปลี่ยนด้านมันเปลี่ยนฝั่งหมุนไปโอเค
ไม่หรอก เปลี่ยนฝั่งเลย
หนึ่งสองถึงเวลาเรียบร้อยได้แล้วเหลือสุดท้ายกลับบ้านแล้วเราอ่ะเฮ้ยง่ายว่ะ
กลับเลยตามสบายเพื่อนรอเพื่อนด้วยเฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยถึงโอ้โหกลับบ้านแล้วถึงบ้านแล้วโอ้โห ง่ายดาย รีบไปเอาของมันมีของให้เก็บด้วยอ่ะใช่ปะนั่นไงนั่นไง
ของอะไรอะ ของอะไรอะ
โคตรเท่แต่งชุดดิแต่งชุดอ่ะ สุดยอด ดูอ่ะ
เจ็ด
โอ้ยแต่งให้หมดอ่ะ <laughs> reset ตรงนี้เหรอไม่ใช่เด้อแล้วมันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เหมือนกับเอเลี่ยนอะ ไปเข้าไปดูบ้านไปไปไปอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราอ่านกัน อ๋อพวกเราทำได้แล้ว อ๋อคือให้กลับบ้านแล้วไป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 
เจ็ด
กลับบ้านเรารักรออยู่
แค่นี้เหรอ
ไหนไหนเอา
มีไหมห้องน้ำปวดขี้โอ้ย
ข้าศึกบุกข้าศึกบุก
ปลาหมึกทอด
ตัวอะไรวะเนี่ย อีกคนหนึ่งสีดำอีกคนหนึ่งสีขาว เหมือนกับเอเลี่ยนอะ โอเคพอแค่นี้ก่อน ก็ <laughs> เห็นแล้วขำ
เห็นแล้วขำเอง
เห็นแล้วขำเอง ก็วันนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนแบบมันน้อยอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวไปต่อแมปหน้าเดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยว
โอเคครับสำหรับวันนี้
ไป
บ๊ายบายทุกท่านครับ
Let's do it
<laughs> แล้วทำอะไรตรงเอาชุดเพิ่มเหรอ
ตืดไอ้เก็บได้เอ้ยเก็บได้อยู่เก็บได้อยู่
โอเคครับบ๊ายบาย เจอกัน แมปหน้าครับผม